ความผันผวนแล้วกันมีความผันผวนเนี่ยก็คือโดยทั่วโลกแล้วเนี่ยราคาเหล็กก็จะขึ้นกับตัว demand และก็ supply เมื่อไหร่ที่ demand มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลในเรื่องของราคานะครับอย่างยกตัวอย่างในช่วงของ quarter ที่2ของที่ประเทศไทยนะครับมีราคามีการปรับตัวสูงขึ้น ก็เป็นผลมาจากเรื่องของปริมาณหรือว่า demand ที่ต้องความต้องการที่มากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันในช่วงของ quarter ที่3เมื่อกี้ที่แสดงครับก็เนื่องจากปัจจัยของทางด้านฟ้าฝนที่แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับอุทกภัยรวมถึง ช่วงของวันหยุดปีใหม่ทำให้ปริมาณการใช้งานหรือ demand ลดลงนะครับก็ส่งผลในเรื่องของราคาที่ drop ลงไปครับ
So that was one factor. The other major factor in terms of prices for us is concerned is what Khun Chaicharoen mentioned about wire rod imports. There was a considerable increase in imports taking place into the country from China, and as a result, prices reduced further.
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นในเชิงของตัว price ที่เปลี่ยนเนื่องจาก ในเรื่องของความต้องการครับอีกปัจจัยหนึ่งที่คุณตรุณพูดก็คือในเรื่องของการนำเข้าของสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม ลวดเหล็กนะครับ กลุ่มเหล็กลวดนะครับที่นำเข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลับเข้ามาจากประเทศจีนที่เป็นจำนวนที่มากก็ส่งผลกระทบอย่างยิ่งในเรื่องของราคาภายในประเทศครับ